สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เป็นไงบ้างคะคาบนี้วิชาภาษาไทยนะคะอ่านักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านหลักภาษามาเยอะแล้วสำหรับวันนี้นะคะคุณนงลักษณ์เอาวรรณคดีที่ได้รับการยกย่องนะคะ จากของท่านสุนทรภู่มาให้นักเรียนเรียนรู้นะคะ เรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้นะคะ เรามาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่องนี้ก่อนนะคะ สรุปใจความสำคัญของเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามได้ อธิบายความรู้และความคิดจากเรื่องเสภาขุนช้างขุนแผน ตอนกำเนิดพลายงามได้นะคะ อ่ะทีนี้มาดูความเป็นมาของเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนเป็นเรื่องจริงไหมอะไรอย่างไรนะคะ เขาบอกเชื่อกันว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงนะคะ เกิดขึ้นในสมัยอยุธยา เป็นเรื่องวรรณคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แต่งเรื่องนี้ก็คือท่านสุนทรภู่ซึ่งเป็นกวีเอกของโลกนะคะ เรื่องนี้ท่านสุนทรภู่ได้ใช้กลอนเสภากลอนบทละครนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ว่าตัวละครในเรื่องนี้เป็นมาอย่างไรมีใครบ้าง เรามาดูผังเรื่องของขุนช้างขุนแผนก่อนนะคะ ขุนช้างขุนแผนนะคะ เป็นลูกของขุนไกลกับนางทองประศรี นางพิมพิลาไลยเป็นลูกของพันสอนโยธา นางศรีประจันนะคะ ขุนช้าง ขุนช้าง เป็นลูกของขุนศรีวิชัยกับนางเทพทอง นักเรียนจะเห็นได้ว่า ทั้งสามเนี่ยทั้งตัวละครในเรื่องนี้ มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นขุนเป็นท่านอย่างเงี้ยเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ของทางทหารนะคะอ่ามาดูขุนแผนนะคะ ขุนแผนมีเมียชื่ออะไรบ้าง เมียเอกของขุนแผนก็คือ นางพิมพิลาไลยต่อมาก็ได้กับนางบัวคลี่และนางแก้วกริยา นางสายทอง นางลาวทอง แต่ก็ แต่งงานกับนางพิมพิลาไลยได้ลูกชื่อพลายงามหรือ นายหมื่นวัยวรนาถนะคะ ต่อมาขุนแผนก็ได้แต่งงานกับนางบัวคลี่ก็ได้ลูกมาเป็นกุมารทอง แล้วแต่งงานกับนางแก้ววิยาก็ได้เป็นพลายชุมพลนะคะสำหรับนางสายทองและนางลาวทองเนี่ยไม่มีลูกนะคะ ต่อมา ขุนช้าง เป็นลูกของขุนศรีวิชัยและนามเทพทองนะคะ ได้ได้แต่งงานกับนางพิมพิลาไลยไม่มีลูกนะคะ พลายงามได้แต่งงานกับนางสร้อยฟ้าและศรีมาลา ลูกของนางสร้อยฟ้าก็คือพลายยง ต่อมาก็นามาแต่งงานกับนางศรีมาลา ก็ได้ลูกก็คือนายพลายเพชรนะคะ นี่คือผังของตัวละครเด่นๆสำคัญในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ อ่ะมาดูนะคะ ตัวละครหลักตัวละครเอกที่สำคัญในเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ อ่ะเห็นหรือยังคะลักษณะรูปร่างหน้าตาพอจะเดาได้ว่าเป็นใครคะ อ่าขุนช้างนะคะ ขุนช้างมีลักษณะรูปชั่วตัวดำที่เด่นๆเห็นชัดๆก็คือลักษณะเด่นของขุนช้างก็เป็นไงคะ หัวล้านหัวล้านมาแต่กำเนิด นิสัยของขุนช้างเจ้าเล่ห์เพทุบายนะคะ ตัวละครที่สองก็คือนางพิมพิลาไลยหรือนางวันทอง นางพิมพิลาไลยเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างหน้าตาสวยนะคะ เป็นคนเชื่อคนง่าย ต่อไป มาดูขุนแผนนะคะ ขุนแผนเดิมชื่อพลายแก้ว มีรูปร่างหน้าตางดงามคมสันมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีนิสัยเจ้าชู้นะคะมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวทางด้าน การต่อสู้นะคะ มีอาวุธประจำกายก็คือ ดาบฟ้าฟื้นนะคะแล้วก็มีพาหนะคู่ใจก็คือม้าสีหมอกนี่คือขุนแผนนะคะต่อไปมาดูคนต่อไปตัวละครต่อไปก็คือ พลายงามนะคะพลายงามเป็นลูกของขุนแผนกับนางวันทอง แต่ไปคลอดที่บ้านของขุนช้างเพราะถูก ขุนช้างพา ไปไว้ที่บ้านก็ เลยเป็นลูกของขุนช้างนะคะ มาดูเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องย่อครูสรุปให้มา อ่า เป็นตอนกำเนิดพลายงามนะคะ มาดูเนื้อเรื่องนี้นะคะเนื้อเรื่องย่อ นางวันทองนะคะ ได้ ถูกขุนช้างจับตัวมาไว้ที่บ้านของขุนช้างแล้วก็ได้คลอดลูกขณะที่อยู่กับขุนช้าง ชื่อว่าพลายงามนะคะซึ่งตอนแรกขุนช้างคิดว่าเป็นลูกของตัวเอง แต่จนในที่สุดเมื่อพลายงามโตขึ้นจนกระทั่งอายุเก้าขวบ พลายงามหน้าตาเหมือนขุนแผนเข้าทุกวันดังนั้นขุนช้างก็เลยโกรธและหา อุบายที่จะกำจัดพลายงามโดยการ หลอกล่อพลายงามไปฆ่าในป่า โดยการเอาขอนไม้นั้นไปทุบตี แต่ว่าหงพลายของขุนแผนมาช่วยเอาไว้จึงไม่ตายนะคะ แล้วหงพลายจึงไปกระซิบบอกนางวันทองให้ทราบเรื่องที่ขุนช้างจะฆ่าพลายงาม นางจึงรีบออกไปตามหาลูกด้วยความละห้อยโหยหา จนในที่สุดไปพบพลายงามกำลังร้องไห้ และพลายงามเล่าเรื่องให้แม่ฟังว่า เรื่องที่ถูกขุนช้างทำร้าย นางจึงบอกความจริงแก่ลูกว่าบิดาที่แท้จริงก็คือขุนแผน ซึ่งในขณะนั้นถูกจำคุกอยู่ที่กรุงศรีอยุธยา เมื่อเกิดเรื่องเช่นนี้พลายงามคงอยู่ต่อว่าอยู่บ้านกับมารดาต่อไปไม่ได้ นางวันทองจึงตัดสินใจนำลูกไปฝากไว้ ที่วัดก่อน นาง วันทองพาพลายงามไปฝากไว้กับสมภารชื่อขรัวนาค คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่พลายงามอยู่ห่างจากแม่จากบ้าน ทั้งใจหวั่นหวั่นหวาดหวาดกลัวกับเรื่องร้ายที่เกิดขึ้น พลายงามนอนไม่ค่อยจะหลับตลอดคืนสุดท้ายในวันรุ่งขึ้น นางวันทองก็เลยส่งพลายงามไปอยู่กับย่าที่กาญจนบุรีนะคะ เมื่อถึงเมืองกาญจนบุรี นางทองประศรี ซึ่งเป็นย่าของพลายงาม บ้านนางทองประศรีมีมะยมหวานอยู่ แล้วก็เด็กๆจะชอบไป ขโมย และนางทองประศรีคอยจับอยู่เสมอ พลายงามจึงให้เด็กๆเหล่านี้เป็นมัคคุเทศก์พาไปขึ้นมะยมต้นนั้น พร้อมกับเด็กๆในที่สุด นางทองประศรีลงมาจากเรือน ไล่เด็กกระจุยกระจายตีเด็กว่าเด็กลูกเต้าเหล่าใครพลายงามจึงบอกว่าเป็นหลานมาจาก เมืองสุพรรณ นางก็ไม่เชื่อฟังพลายงามโดดลงจากต้นมะยมมากราบตีน ก็ไม่โวยวายโดนกระบอง ของนางทองประศรี เมื่อทราบว่าเป็นหลานของตน ก็เอาโยกยามาทา อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยด้วยความรักความห่วงใย พลายงามถามย่าถึงเรื่องพ่อ นางทองประศรีเล่าว่าติดคุกมาถึงสิบปีแล้วรุ่งเช้า ก็ได้พาพลายงาม ไปหาพ่อที่อยุธยา เดินทางสองวันจึงถึงนางทองประศรีแนะให้รู้จักพลายงาม และเล่าเรื่องขุนช้าง ทำร้าย ขุนแผนโกรธมากจึงคิดจะไปฆ่าขุนช้าง แต่นางทองประสีให้สติห้ามไว้ หลังจากนั้นพลายงามอยู่กับนางทองประสีผู้เป็นย่า ทำให้พลายงามได้เรียนรู้วิชาต่างๆ ตั้งแต่ด้านคุณธรรมจริยธรรม นางสั่งสอนพลายงาม จนกระทั่งเติบโตเป็นหนุ่ม อ่านะคะ เมื่อกี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องย่อและ เรื่องขุนช้างขุนแผนไปแล้วนะคะ ตอนกำเนิดพลายงาม สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะ วาดภาพตัวละครในเรื่องขุนช้างขุนแผนมาหนึ่งคนนะคะ ลงในกระดาษ เอ สี่ พร้อมระบายสีสวยงามนะคะ มีตัวอย่าง อีกหน้า หนึ่ง อ่า เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะ ลงในกระดาษ เอ สี่ ตามรูปแบบที่คุณครูให้ไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ ให้นักเรียนไปศึกษาต่อนะคะ จากเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะ สวัสดีค่ะ